โปรแกรมบอลน่าดู ห้า ลีกยุโรปประจำวันเสาร์นะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยสังเวียนสนามหญ้ามาครับทุกคนครับ เรามาดูกันที่โปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกก่อนเลยครับ วันนี้ก็มีทั้งหมด เจ็ด คู่ด้วยกันนะครับ แต่ขอยกบิ๊กแมตช์ขึ้นมา สาม คู่แล้วกัน ก็จะเป็นคู่แรกครับ เตะกัน หกโมงครึ่งนะครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับเวสต์แฮมครับ คู่ที่สองก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดครับ คู่นี้เตะ สามทุ่มนะครับ และปิดท้ายกันที่ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับ พบกับอาร์เซนอลครับ คู่นี้เตะ ห้าทุ่มครึ่งครับมาต่อกันที่โปรแกรมลาลิกาสเปนครับทุกคนวันนี้ก็มีเตะทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นคู่ใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะแอตเลติกบิลเบาพบเอสปันยอนครับคู่นี้เตะหนึ่งทุ่มนะครับโอซาซูน่าพบกับเลอันเบติสคู่นี้สามทุ่มสิบห้าครับคิโรนาครับพบกับเลอันโซเซดัดครับคู่นี้ห้าทุ่มครึ่งนะครับและคู่สุดท้ายครับเซตาบิโก้ครับพบกับเรอัลมาดริดครับคู่นี้ดึกสุดเลยนะครับตีสองครับผมมาต่อกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ วันนี้ก็มีเตะทั้งหมด หก คู่ด้วยกันครับ โดยจะมีบิ๊กแมตช์น่าดู สาม คู่ครับ คู่แรกเนี่ยจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นกับแฟรงก์เฟิร์ตครับ คู่นี้ก็จะเตะกัน สองทุ่มครึ่งนะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นไมซ์ศูนย์ห้าพบกับอาร์แบไลซิกครับ คู่นี้ก็ สองทุ่มครึ่งเหมือนกัน และปิดท้ายกันที่คู่นี้ครับ บาเยิร์นมิวนิกพบกับสตุตการ์ดครับ คู่นี้ก็เตะกันคู่สุดท้ายเลยนะครับ ห้าทุ่มครึ่งครับมาดูกันต่อที่โปรแกรมลีกเอิงฝรั่งเศสครับ วันนี้มีทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะครับ โดยจะมีบิ๊กแมตช์หนึ่งคู่ครับ นั่นก็คือ เปแอสเช พบกับสตาร์บูครับ คู่นี้เตะกันดึกสุดเลยนะครับ ตีสองครับผมปิดท้ายกันที่โปรแกรมเซเรียอาอิตาลีนะครับทุกคน วันนี้จะมีเตะทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันนะครับ โดยจะแบ่งเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ สอง คู่ครับ นั่นก็คือ เอซี มิลานพบกับอูดิเนเซ่ครับ และยูเวนตุสพบกับลาซิโอครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมบอลน่าดูประจำวันเสาร์นะครับ ทุกคนถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ